ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะที่พระองค์ทรงนำเราได้มาร่วมกันที่จะนมัสการพระเจ้า เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันดียอดเยี่ยมที่พระองค์ทรงจะเททุกอย่างเทพระพรของพระเจ้าลงมาที่เราเทพระคุณของพระองค์อยู่เหนือเรา ขอพระองค์ทรงนำพวกเราทุกคน ขอการทรงสถิตของพระเจ้าเกิดขึ้นเหนือเรา วันนี้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ ขอเชิญพี่น้องทุกคนยืนขึ้นนมัสการพระเจ้า ขอเชิญพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะคะนำมาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบัลลังก์ของพระเจ้าเกิดขึ้นเหนือที่นี่ ขอม่านฟ้าของพระเจ้าเปิดออก ที่พระองค์จะให้เสียงการสรรเสริญของข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ได้ยินถึงพระกันของพระเจ้า การสรรเสริญพระองค์นั้น บนแผ่นดินโลกที่ข้าพระองค์ได้ยืนอยู่นี้ เปรียบเสมือนแผ่นดินสวรรค์ที่พระองค์ทรงฟังและประทับอยู่ที่นั่นสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ
เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนาม ว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพระ ยามา องค์ของสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เรา จะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เป็นเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เย ซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพระ ยมาร ปกครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เรา จะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู แด่องค์พระผู้มีทรงนาม เยซู
สรรเสริญพระเยซูค่ะ ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติสูงสุดท่ามกลางการนมัสการของเรา ท่ามกลางการถวายคำสรรเสริญสดุดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติสูงสุด ขอพระองค์ทรงอยู่กับเราอยู่ในใจเราทุกคนสรรเสริญพระเจ้า
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสม ใหม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ใหม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยง ตรง
พระองค์ทรงความรักมั่นคงของพระเจ้าเที่ยงตรง เหนือชีวิตของพวกเราพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เที่ยงตรงต่อชีวิตของพวกเราเสมอพระองค์ทรงให้พระคุณของพวกเรานั้นท่วมท้นและเที่ยงตรง เวลาและทันเวลาเสมอสรรเสริญพระเจ้า
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ และน้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจาก ใจ
แม่น้ำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราดื่มนั้น ดื่มเข้าไปแล้วจะไม่กระหายอีก พระคุณของพระเจ้าที่ไหลออกมา จะไม่เคยหมดเลย สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซูค่ะ
จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็น กำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยา สรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
ทรงเป็นโล่
ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระ องค์
ขอบคุณพระเยซูที่วันนี้ให้ข้าพระองค์ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ยืนที่จะร้องเพลงสรรเสริญสดุดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระเจ้าในพระคุณที่ให้ข้าพระองค์นั้นไม่ขาดจากการนมัสการพระเจ้าเลยแม้แต่วันเดียวสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้า
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงในที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไม่ไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไม่ไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไม่ไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายรักการนมัสการพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลาย รักการนมัสการพระองค์อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าอยู่ที่พระบาทของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดของเราสรรเสริญพระองค์ขอพระคุณของพระเจ้านั้นเทล้นเหนือชีวิตของพวกเราทุกคนความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นเทล้นลงมาเหนือชีวิตของพวกเราสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ยืนร้องไปร้องมาหันหน้ามาทางนี้ว่ะ